สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกๆท่าน สวัสดีปีใหม่ นี่กลับมาเจอ กับการแปลปกสลากอีกเนาะ การแปลที่ไม่เหมือนใคร บอกได้เลยว่าไม่เหมือนใคร รูปที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะ หลายคนดูของช่องนู้นช่องนี้มา ก็จะเห็นตัวเลขเนาะเห็นนู่นเห็นนี่ที่เขาบอก ใช่ไหม ก็เหมือนกันนั่นแหละ เห็นอะไรมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ เสือ ตะมุตะมิเลยเหมือนตุ๊กตาเลยเนาะ สวัสดีปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบห้ามาอย่างนั้นที่เห็นเป็นตัวเลขใหญ่ๆเลย สองห้าหกห้า คนนู้นก็บอกว่าจะแปลอย่างนู้นแปลอย่างนี้เห็นเลขนู้นเห็นเลขนี้ใช่ไหม ก็เห็นในคอมเมนต์นะนะคอมเมนต์บางคน ก็เชิงตำหนิผมมาแหละอุตส่าห์บอกอุตส่าห์บอกก็ยังมาตำหนิกันเนาะ นะวันที่แล้ว บอกว่า ไอ้ตรง เนี่ย บอกวัว มา จิ้มตรงเลขแปดเนี่ยเขาอาจจะมีแปด แปดมาด้วยใช่ไหมที่มีวัวมีวัวนี่ไหม ตรงจมูกเนี่ย เหมือนเก้าใช่ไหมแปดเก้าเนาะ จริงไม่ใช่หรอกเพราะว่าไม่ได้ตั้งตรงถ้าตั้งตรงเป็น ตรงอย่างเงี้ยเนี่ยตรงอย่างเงี้ยคือคือเก้าเลยแต่เป็นเอียงแล้วก็ เป็นหกเป็นเก้าก็ อาจจะ ใกล้เคียงอยู่แต่พอดีผมไปเน้นตรงสามเจ็ดตรงนี้ มันไม่ใช่ จริงๆเนี่ยตรงเนี้ยที่บอกว่าเป็นดาวเป็นหนวดเนี่ย ทำไมมาจิ้มตรงนี้ไอ้ตรงนี้แล้วมาจิ้มตรง นี่คำว่านิวใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ย นั่นแหละก็ตรงสามหกเลย นี่ เห็นไหม นี่ นี่ดาวมาจิ้มตรงนี้ไอ้ตรงนี้มาจิ้มตรงนี้นี่ใช่ไหมนี่ ก็ดูตรงนี้ก็สามหกเลยสามหกสามเก้าก็ เก้ากับหก คนซื้อหวยก็จะรู้ เรารู้กันเป็นการทั่วไปหกกับเก้า ถ้าไม่ตั้งตรงเป็นเก้า มันก็จะ เราเหลี่ยมซื้อเอา ก็เป็นหกเป็นเก้า ไง ที่มาดูตรงนี้มันไม่ใช่เนาะมันไม่เข้าตรงนี้ก็ไม่เข้าแต่มันมาเข้าตรงนี้เนาะชัดเจนเนาะสามหกแต่ตรงนี้นี่ ก็แปดมีแปดมีตรงบอกตรงนี้เป็นเก้าวัวเป็นเก้าขาวเก้าเขาเก้าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเนี่ยมันก็ เอียงอยู่ ไม่ได้ตรงก็เป็น กลับกัน ก็เป็นแปดหกแปดอะไร ก็ถือว่า ได้อยู่เนาะใกล้เคียงอยู่เนาะ ชัดเจนอยู่จะให้บอกกันตรงๆแบบ โพะโพะโพะตรงตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อะไรเงี้ยใช่ไหม แหม มันก็ อะไรอยู่เนาะ ก็ไม่ใช่กองสลากที่จะบอกว่าตัวไหนจะออกตัวไหนจะออกใช่ไหม อ่ะไม่เสียเวลา คือผมเคยบอกไปเมื่อ สองสามคลิปก่อนอะที่บอกให้ไปดูอะ ให้ไปดูกันยัง เนี่ย ที่บอกให้ไปดูใน Facebook อะ นี่งวด อันนี้งวดหนึ่งธันวาที่มันออกสองแปดห้า บนสองแปดห้ากับล่างแปดสองใช่ไหมที่ใน Facebook ของกองสลากที่เขานี่ เราก็มันมีห้ามีแปดมีเก้ามีอะไรเนี่ย เราก็จับดูตรงนี้มันก็ได้อยู่มันก็ได้อยู่เนี่ยแปดห้าห้าแปดนี่ตรงนี้ก็ล่างแปดสอง แปดสอง สองแปดเนี่ย ใน Facebook เขาบอกว่าเป็นนัยยะเป็นนัยยะอ่าเป็นนัยยะ แต่ บางคนก็ไม่ได้สนใจหรอกก็ไปตามอะไรก็ไม่รู้ อุตส่าห์บอก ยังจะมาตำหนิอีกเนาะบางคน งวดถัดมา งวดถัดมาใน งวดสิบหกธันวาสิบหกธันวาก็มาออก ตรงนี้อ่าตรงนี้โต๊ดนะนี่ สองสามห้า ในกอง เพจของกองสลากเขาก็ให้มาประมาณนี้เนาะ ก็โพสทิ้งไว้ แล้วทีนี้งวดตะกี้นี่ งวดตะกี้นี่มันออก อ่า ศูนย์หกแปดกับสามหกเนาะ เอ๊หลายคน ไม่ได้ไปดู ไม่ได้ดูเลย ใน YouTube ผม ก็บอกไม่ทันเพราะว่า กองสลาก เขาโพสต์ไว้วันคืน เย็นเย็นก่อนวันหวยจะออกวันหนึ่ง เนี่ยเขาโพสต์ทิ้งไว้ประมาณนี้ อันนี้ก็สามตัวเลยนะ อันนี้เขา ได้มาสามตัวเลยเห็นไหม อันนี้ นี่เก้าศูนย์แปดจริงๆตัวนี้มันไม่ได้ตั้งตรงผมบอกแล้วว่าถ้ามันตั้งตรงตรงๆอย่างเงี้ย นี่คือเก้าเลยแต่ว่ามันเอียงๆเห็นไหม เอียงๆก็คือเรา เล่นหวยอะซื้อหวยมันก็มี เหลี่ยมไป ก็เป็นหกเป็นเก้านั่นแหละตัวเดียวกันหกกับเก้าเห็นไหมตรงนี้เป็นเลขศูนย์นะนี่แปดศูนย์เก้า แปดศูนย์หก ได้โต๊ดสามตัวเลยนะบน อ่าโต๊ดสามตัวเลยนะ ถ้าจะบอกว่าผมไม่ได้บอก อ่าไม่ได้บอกได้ยังไง บอกให้ไปดูบอกให้ไปดูบอกชี้ทางกำไรให้ ก็ยังมาเม้นตำหนิกันเนาะ ผมอยากจะ แหม อุตส่าห์บอกอุตส่าห์ชี้โพรงให้ พวกเราก็ไปตามไปแอบดูไปตามไปแอบดู เขาจะโพสต์ทิ้งไว้ประมาณนี้แหละ เนี่ยเขาก็บอกอยู่ว่างวดวันที่สามสิบธันวาเนี่ยเขาโพสต์ไว้ เย็นวันที่ยี่สิบเก้านะของกองสลากเขาโพสต์ทิ้งไว้วันที่เย็นวันที่ยี่สิบเก้า ชัดเจนเลย นะ ก็เหมือนเหมือนล็อกกันแหละจริงๆไม่ได้ล็อกหรอกเราก็รู้ ให้เรารู้ว่าเขาไม่ได้ล็อกหรอก จะล็อกไม่ล็อกไม่รู้ขอให้เขาบอกอ่าขอให้เขาบอกขอให้เราได้ นะ อ่า เสียเวลาไปพอสมควร อันนี้ งวดนี้อ่า งวดนี้มา ชัดเจนเลยตัวนี้ หลายคนก็ไปดูอาจารย์นู่นอาจารย์นี่เขาก็บอกว่าต้องดู อ่าปีใหม่สวัสดีปีใหม่ก็ดูเลขปีใหม่ใช่ไหมห้าหกห้าใช่ไหมอ่าบางคนก็บอกให้นับดูตรง กล่องของขวัญอ่า บางคนก็บอกเออเห็น เห็นเลขแล้วเห็นเลขก็บอกเห็นเลข อ่าเห็นเลขตรงนี้นะ นี่นะ เลขสองนะเออก็เห็นก็เป็นเลขเป็นเลขเป็นเลขสองอยู่ ก็ชัดอยู่ใช่ไหม ก็น่าจะเป็นเลขสองแหละดูยังไงก็เป็นเลขสองตรงนี้ ผมจะไม่บอกอย่างอื่นเพราะว่าหลายคนก็ไปดู ช่องอื่นมาเยอะแล้ว แต่ของผมจะบอกที่ไม่เหมือนใครบอกไม่เหมือนใคร คุณเข้าใจความหมายนี้ไหม กล่องของขวัญเนี่ยคุณเข้าใจไหมในกล่องของขวัญมีอยู่สี่กล่อง แล้วกล่องนี้มันเปิด เข้าใจไหมเข้าใจว่า นี่คือความหมายว่า กล่องของขวัญเนี่ยเปิดให้แล้วเนี่ยเปิดให้เห็นแล้ว อ่าเปิดให้เห็นแล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ย เนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยคือเลขสองเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เปิดให้เห็นแล้วอ่าแต่อันอื่นยังไม่ได้เปิดอ่ายังไม่ได้เปิดเราก็ มาไล่ดู มาไล่ดู ชัดไหม ก็ขยายให้ดู อ่าผมจะให้ดูชัดๆอ่า นี่ ชัดไหม นี่สอง ตรงนี้นะ ชัดเป๊ะ อ่าชัดเป๊ะ เหมือนเดิม เห็นผมก็ไม่กักผมก็บอกบอกแต่เนิ่นๆเลย ให้ทุกคนที่มาดูช่องผมเอาไป พิจารณาดู อ่าก็เห็นแล้วเท่าที่เห็นก็เห็นเสือเห็นกล่องของขวัญนั่นแหละ แต่มันที่ลึกลึกกว่านั้นลึกกว่านั้น แต่ละงวดนี่เราจะดูไม่เหมือนกันนะมันจะมีผิดแปลกแหวกแนว ไม่ซ้ำกันลักษณะการดูไม่ซ้ำกัน แม้แต่งวดนี้ก็เหมือนกัน อ่าคนบอกไปนับดูกองดูเสือดูอะไร อ่ะผมจะบอกอย่างนี้ผมจะบอกเลขสองเราก็เห็นกันเห็นกันอยู่แล้ว คุณเห็นตรงนี้ไหม เห็นตรงนี้ไหม เห็นตรงเส้นดำๆนี่ไหมตรงคอเสือเนี่ย ไม่เข้าใจ อ่ามันคล้ายอะไร คล้ายเลขไหมไม่คล้ายไม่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 เหมือนเลขเลยแต่ผมจะบอกว่ามันเหมือน โลโก้งานเหมือนโลโก้โลโก้ยี่ห้อรถ ชนิดหนึ่ง ยี่ห้อรถยี่ห้อหนึ่ง อ่า มาสด้านะมาสด้านี่เหมือนยี่ห้อ รถมาสด้านะ มาสด้า เห็นคำว่าด้าไหมอ่าคำว่าด้าด้าภาษาอังกฤษก็คือตรงนี้นี่ ดี เอ Mazda นี่คือ ดี เอ นี่เห็นอะไรมันมาจิ้มตรงนี้ไหมเห็นอะไรมาจิ้มตรงนี้ไหม ก็นี่ไงกล่องเนี้ยกล่องของขวัญเนี่ยนี่ดูตรงนี้นี่คือจุด จะให้ดูตรงนี้นี่ มองเผินๆเห็นเป็นตัวเลขไหม ชัดๆอ้าวให้กันชัดๆให้กันชัดๆไม่ต้องกัก นั่น เป็นยังไง นี่ด้าด้าตรงนี้นี่ เหมือนไหม สองเลขนี่ซ้อนกันอยู่เห็นไหม นี่คือเลขเจ็ดอ่ะนี่คือเลขแปด สองเลขนะตรงนี้จะเป็นสองเลขเป็นแปดเป็นเจ็ดแปดนะ อ่านี่คือ ที่ผมจะบอกไม่เหมือนใคร ที่ผมจะบอกไม่เหมือนใคร ดูไว้ ชอบก็เก็บ ไปซื้อ ไม่ชอบก็ก็ต้องเก็บไปซื้อเพราะนี่คือ แนวทางอ่าเพราะนี่คือแนวทางเนาะคุณมาดูคุณก็ จะต้องได้ของดีจะต้องได้ความรู้ไปดูของผมคุณก็ต้อง ได้ อันนี้เป็นภาพตัวอย่างนะ เอามาจากของ กองสลากนั่นแหละของเว็บไซต์ของกองสลากนั่นแหละมันเป็นภาพชัดๆเป็นภาพชัดๆเอามาให้ดูกัน นะตรงนี้ก็เป็นลูกโป่งนะ เป็นลูกโป่งในนี้มีคำว่าตัวอย่างมันจะ ปิดบังอยู่อ่า แต่ตรงนี้จะไม่บังนะ จะเป็นสองเป็นนี้เป็นลูกโป่งนี่เป็นสองเป็นลูกโป่งอาจจะห้อยเป็นศูนย์สองไปเลย ฝั่งนี้เป็นศูนย์สองไปเลยนะ แต่ฝั่งนี้ก็เป็นเจ็ดแปดแล้วประมาณนี้ ก็เลขอื่นๆก็จะซื้อเลขนี้ก็ได้เลข ห้าหกห้าเนี่ยสองห้าหกห้าเนี่ย เลขของปีใหม่เนี่ย โอเคเนาะ อันอื่นก็ ไม่น่าจะซับซ้อนอะไร ไม่น่าจะซับซ้อนอะไรแต่มัน วันนี้มันมีไอ้นี่โลโก้ใหม่มานะของปีนี้มีโลโก้ตรงนี้ให้มาใหม่ มันแปะเข้ามามันจะ เสริมเข้ามาสีเขียวเนี่ยอะไรของเขาแหละทางวิชาการทางอะไรของเขาแหละในการผลิตอะนะ ถ้าจะดูตรงนี้ก็ก็ได้นะดูตรงนี้ก็ได้นี่แปดสองศูนย์อาจจะมีมีแปดเนี่ยไม่มีสองมีศูนย์นะลักษณะเดียวกันคล้ายๆให้ดูดูภาพชัด ภาพนี้ภาพชัดๆนะ เก็บไว้ดู ก็ ประมาณนี้รูปนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าผม จะ พาดูไอ้ คิว อาร์ code ผมจะลอง ทำดูว่า มันส่วนตัวผมนะเห็นเลขอะไรหลายคนก็ดูช่องอื่นแหละเขาก็บอก คิว อาร์ code มันก็เคยออกมันก็เคยเห็นนะแต่วันนี้ผมว่าผมก็เห็นอยู่ชัดอยู่ แต่คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนอ่ะสิบสามนาทีกว่าแล้วก็ยังไง ฝากพวกเรานะไปดูนะอย่าลืม อย่าลืมนี่ นี่นี่นี่ นี่เห็นไหมเนี่ย สองตัวสามตัวนี่ห้าแปด แปดสองเนี่ย หนึ่ง ธันวา มันก็เข้าเลยทั้งบนทั้งล่าง อันนี้ก็มาสามตัวโต๊ดบนนี่เห็นไหมตรงนี้สามตัวโต๊ดบน อ่า อย่างงวดตะกี้นี่ก็สามตัวบนโต๊ดนะนี่ตรงนี้เป็นเลขศูนย์นะเล็กๆเลยนี่ นะเข้าใจนะ เข้าใจพวกเราก็ไปติดตามดู โอเค ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีกันแล้วกัน คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ